สบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนเนาะ กำลังจะให้ไอ้กึ่งเพิ่นไปตักน้ำให้เมียอาบมัน
อ๋อหักถูกแล้วพี่น้องมื้อนี้
เพิ่น เมียบ่มีน้ำอาบว่าซั่น ฝนบ่ตกเนาะเลยบ่มีน้ำ
ตอนนี้เพิ่นกำลังจะไป หาบน้ำให้เมียอาบเนาะพี่น้องเนาะ
อาศัยใส่น้ำฝนนั่นแหละเพราะว่ามัน
บ่มีน้ำอาบ ก็เลยจะไปตักน้ำให้เมียอาบเนาะพี่น้อง
ฝนบ่ตกอะไรก็บ่ได้ใช้แล้วเนาะสบายดีสบายดี
ก็เลย ไปเอาอยู่ห้วยเพิ่นนะพี่น้องอาบ
อะไร
คือบ่เอาน้ำนั่นนี่โลดเป็นจังได
น้ำก็ได้
เบิ่งน้ำคือแห้งแต่ผดจัดๆอยู่ หรือว่าพญานาคว่าสิโผล่ขึ้นมานี่เนาะ น้ำผดจัดๆอยู่
เอาน้ำให้เมียอาบพี่น้อง
ไปตักน้ำนั่นน้ำน้องหรือน้ำกิน
สบาย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC
โอ้น้ำอาบ
FC ฝั่งลาว
บ่ได้ไปตักน้ำสางบ่
และก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกับช่องเอาเสียง Channel อีกแล้ว
พอเราเพิ่นเปิด
วันนี้อาจจะเกิดเกิดไป
เมียอยากอาบน้ำว่าซั่นบ่มีน้ำอาบ
เอาไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยค่ะ เสียเวลาเนาะ ไปเลยพี่น้อง
ไปมาตันไม่เที่ยวเจ้าของเขาเนาะ
มันตัดเห็ดหัวเด้
นี่จะบ่ตันทางในนี้
เอ้ย
ส่งมาก็สิหลุด โอ้
พากันไปเบิ่งไอ้เกิดอาบน้ำ
ทางเมียเพิ่นไปอาบน้ำพุ่นล่ะ
บอกแล้วสบายดีเนี่ย
เมีย มื้อนี้เมียย่างบ่ฮอดว่าฉันเมื่อย
อ้าวจะฮู้บ่ว่าเมียจะเมื่อย
ฮู้อยู่บ่ไอ้กึ่ง จักว่าอาการสิกำเริบบ่จัก
ไปได้ไปพามา
อาการสิกำเริบบ่มีไอ้เกิง
มื้อนี้ซ้ำได้ เพิ่นว่าค่อย
พวกดอนนี่เฮ็ดพวกคือสิออกเบิ่งทรงนี่ ออก เบิ่งดินนี่คือสิออก
ไปพามาเด้อ
เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นว่ามันเมื่อยย่างเพิ่นย่างมาเข้าห้องน้ำแล้วถามเพิ่นเพิ่น เมื่อยเพิ่นว่าเมื่อย ย่างไปย่างมาก็เมื่อยว่าซั่น
เก่งกับน้ำ
อยากซักยาว่ะ
ความไกล
เพิ่นว่ากับเฮาแล้วเพิ่นอยากซักยาให้ ยาตืมเลือดเพิ่นว่ายาแปลงเลือดว่าซั่น
เราเมื่อย
จักฮู้จักอีกได้ว่ายาแปลงเลือด
ไป
โอ้ย
ยาแปลงเลือดแปลงไข่
การนี้เพิ่นฮู้จักว่าเพิ่นคือหูเนาะ
โอ้และผัวเราบ่
แม่นบ่ไอ้เกิ่ง
โดย
โอ้
เห็นว่าเราย่างมาในมือน่ะแม่นบ่
แม่น
ไปถามมันเรื่องอันที่ดินให้นะ ทางนี้แหล้วจื้ออยู่
คือบ่
มีการจื้ออีก เอามาสองเถื่ออะไรได้พี่น้องเอ้ยสิทธิ์เนี่ยนะ เถื่อนี้เถื่อที่สองมื้อนะพานางอัน ลอยมาอาบน้ำเนาะ นางลอยพามา
ทางคนขี่รถไปทางนั้น
เบิ่งบอนเพิ่นอาบน้ำมาแหละ
เบิ่งตั้งน้ำตั้งได้
มีปลาบ่แถวนี้เรามาตีแหบ่
บ่
ใช้น้ำสางจะทางใดสะ
น้ำห้วยนี่แล้ว
น้ำห่วยผู้บ่ ใกล้อีก
น้ำสางบ่น้ำสางกิน
น้ำสางกินน่ะ ใกล้อหลี โอ้
เราจะตั้งเอาน้ำน้องบุก
ลงมานี่
ถ้วยน้อยใช่ปะ
มันเอาเป็นไปทางไหนนี่น้ำคือแห้งลง
เนาะหามามือนี่ อันนี้ก็น้ำสางบ่
ย่านนั้น กระปุกเขา
อันนี้น้ำสางจะบ่ไอ้เกิ้ง
น้ำอาบ
น้ำอาบ
โอ้ย นี่กลัวจะมาตักให้ เนี่ย ฝนกระตก
ฝนตกบ่ อะไร
เอา
เผาตักเผาเมื่อแล้วจะฝนตกไหลเลย
มันสิตกทำไมเกิ้งแล้วพี่น้อง
อืม
ที่เก่าเวลาเดิม
ตอนนี้คนกำลังมาตักน้ำให้เมียอาบนะพี่น้องเนาะ คือการใช้น้ำใช้ในนี่ก็มาเอาอยู่ห้วยอยู่ห้องนะพี่น้องเอ้ยเอาอยู่ตรงไร่ตรงนา
ทางน้องสบายยา
อาบให้ลูกก็อยู่นี่นะพี่น้อง
สบายดีเด้อไอ้เกิ้ง
สบายดี
อาบให้เมียก็อยู่นี่แหละ นี่แหละมาเอานี่ก็ไกลเติบนะ ว่าฝนก็ตกแล้วบาดนี้
ไกลบ่สองหลักไกล
สองลักบ่
น้ำใต้เพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยน้ำใต้เพิ่น
นี่แหละพี่น้อง
นี่แหละเอาน้ำนองตามให้น้ำไปที่เลยนะพี่น้องอาบ
บริจาคก็มานำ
เอาน้ำ
เลย
บริการก็หลายคัก <laughs> อย่าเรายัดผีได้มาผู้เดียว
มันมีน้ำสร้างเด้
เนาะ น้อยเกิน
ญาติ
ตอนเมื่อมันพี่น้องหัวไก่ใช่ไหมเพิ่นตั้งน้ำมือให้เมียอาบล้างถ้วย มือไข่กับมาเอาที่แหละแต่ละเตือครับพี่น้อง
น้ำใส่น้ำอาบอยู่ที่เมดแล้วเนาะ
อ๋อพวกผู้หญิงก็หลายดีเอาเด้อแกงกินไม้ครับจะได้นี่
ล้างถ้วยล้างบวงเอาน้ำในนี้แล้วเนาะ
บ่มีหน่อไม้แกง
มีไม้แกงบ่อยู่บ้าน
บ่มีแล้วบ่ได้ไปหา
โอ้หาน้ำบอกเพื่ออีกแอวอ่อนอีก
พูด
เอาอ่อนๆก็ดีดูฮะ
อาบน้ำแกเอวอ่อนแล้วอ่ะ
เห็นอ่อนๆด้วยแอวนะ
หา หาบน้ำแอร์อ่อนก็เป็นอีก
น้ำบอกเพื่อจะดี
เราบ่ธรรมดาได
ก็ว่าห้ามน้ำเม็ดเอวอ่อนนี่บ่เจ็บเอวอหลีบ่
บ่
บ่เจ็บบ่านะ
หาเทละช้องหาไปจักว่าได้อยู่แค่จัง
มาเจอละซองหาบลูก
ได้บ่ได้นะเราสอง
เบิ่งบรรยากาศเป็นมาอาบ
จะมาคนละบาท
มาอาบ
มันยิ่งอย่างไว้บอก
เป็นยังครับคืออย่างไวเขานัก
ห้ามพยายามเลย
มันว่าเขาจะอย่างไว
เปลี่ยนขานได้อีก
ทางได้อีก
ถูกแลน ลองเตะต่อเด้อ
เออ ว่าเป็นยังเบิ่งกล่องระวังได้
หัวซักเด้อเนาะ
โอ้ย
ลำบากได้พี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้ใช้น้ำครับตรงนี้
อย่าบอกเด้อเศร้าเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวว่านะเฮาย่างเฮาก็ยังเศร้าเลย
เศร้าอยู่บ่ อาบน้ำขึ้นโน่นนี่
ย่างไว้โพดผมอาบน้ำก็เขาย่างก็บ่ทัน เขารู้เมื่อย
นักอยู่บ่ไอ้กึ่ง
เขารู้นักอยู่ที่นี่นะ
เดี๋ยวหามน้ำขึ้นโน่นได้แบบนี้
คือคักจริงครับ
โอ้เราหาบน้ำบ่ค่อยเพื่อนเนาะ
มันคอยอยู่พอเที่ยงนี่เบิด เดี๋ยวพี่น้อง
ไปทางไหนล่ะ โอ้ถามมานี่
บนอาบน้ำอาบในมาให้เมียอาบ
ไอ้เกิ่งสรุปในเมียเจ้านี่อายุจักปีกันแน่ พอสิจำได้
ก้าโซ่
22
ฮอด22ซะบ่
ฮอด
น่าก็ว่าแล้ว
บ่แม่น 17ติ
บ่มันขัวแล้วสิจิต
น่าก็ว่าแล้ว
ตอนเอา เขาเจ้าว่าตอนเอากันทำอิฐน่ะ12ปี
ตอนนี้ก็อยู่ร่วมกัน12ปี
อยู่มานำกันจักปีถ้าลูกมา5ปีขนาดปีใหญ่
เนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่นำกัน10ปี
ไกลเติบ
เออนั่นชัดเจน
นั่น
ทำไมอยู่นำกัน10 ปี
น่าค่อยว่าแล้วที่เขาซองเอ็ดซองพอดีปั๊บ เอาตอนนี้ก็ฮอดเฮือนอะไรพี่น้องเอ้ยนี่นี่
เราอยู่นำกัน10ปีมันก็บ่แม่นแล้วพี่น้อง อยู่นำกันนั่น 10ปีก็สิ22
ค่อยทำเมื่อยค่อย
บ่จอยบ่ได้อาบน้ำก็จนเชิง
เมื่อยกว่าเจ้าผู้หาอีกบ่
แม่
เนาะ
ผู้แลนน้ำน่ะเมื่อยกว่าอีก
ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
คันไดฮักซะเลยเนาะ
หาบเอาในแม่บาจ่อย
จำได้ป่ะจอย
คือบ่หาบเอาได้หาบน้ำนายบุญกึ่ง โอ้ย โอเค
หมดเลยได้พี่น้องเอ้ย
ไปอีกหาบหนึ่ง
ไปบ่
ไปอีก
ไปโลดขอยบ่ไปดอก
ไปบ่ ไม่ใช่มันมีบอลใส่เช้ายังมาอาบแล้วเนี่ย
สามใหญ่ใครแน่เนาะบ่มีบ่ไอ้กึ่งอันนี้น่ะ
มีกระซามมาดิมีละวนใส่หากระซามขาวน่ะ ซื้อมาให้มื้อน่ะดิ
แต่ว่าอันกระถางดำอันนั้นเนาะมีกระถางดำโอเคอยู่
นี่แหละพี่น้องเนาะ
พูดเมื่อยเด้
มือบ่
เฮาบ่ได้หามเฮาก็เมื่อยคือกัน
หายังไงเก่งอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปเทิงเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
อย่าอยากอาบหรือว่านั่น บ่นั่งลอย
ได้บ่ ลืมได้ ว่า
เดี๋ยวเพื่อนเพิ่นก่อนบาด
ลืมได้
เมื่อยเป็นอะไรเมื่อยบ่
ย่านเพิ่น
เมื่อยว่าบ่นั่นน่ะ
แล้ว
เอา
เมื่อยบ่
เอา
เอาแล้ว น้องลอยเป็นแนวใดบาทนี่
ลุกบ่ได้แล้วบาดนี้
ได้
เพิ่นเมื่อยแล้วพ่อเจ้า
ถามดู
เมื่อยบ่นั่นน่ะ
น่ะ
เมื่อยบ่นั่นน่ะ
เพิ่นเมื่อยแล้ว
ว่า เมื่อยริง
บ่แม่นอาการที่กำเริบแล้วบ่
อ๋อ อาการที่กำเริบบ่จักนี่
ว่า มีเมื่อยริง
โดนริง
อีนั่นที่ไปเอิ้นนะ
ยังกูตะโกน
เออเพิ่นว่าอีคันยังนั่งเดี๋ยวเราเมื่อยเราเย็นนอนพักผ่อน
เมื่อย
อ๋อ
เพิ่นเมื่อยเลย บ่อยากอาบแล้วบ่น่ะนางลอย
อาบคือกัน
อาบคือเก่า
ดู
อาบอาบอาบ
อาไปลูกไปอาไป
เอาพี่น้องไปให้เพิ่น
ไปตักให้นี่
อาบน้ำอาบในก่อน
ยกอ่ะ
กลัวดีแห้งอีหลีนี่
ผัวตักน้ำไม่อาบเนาะ
ลุกนี่ ข้างหน้ามันอาบเฉพาะจังได้เมียน้อยเนาะ
อยู่ก่อน โอเคโอเค
เอาใจเมียเก่งนี่ซะ
อ๋อ
นู่นล่ะนู่น
ลูกแล้วก็ได้พี่น้องตะแพง
เดี๋ยวนะ
อันนี้เจาะลูกอีก
โอเค
สบายดี สบายดีเลย
สบายดี
นางบุญเพ็ง
สบายดีติ
สบายดีน้องไหล
ทุอาทุซะ
สบายดี
เลย นางบุญไหล
เมื่อยแห้งบ่
นั่นใช่
แห้งธรรมดา
จะเมื่อยแห้งบ่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาบ่
โด
บ่ได้เวียนหัวหรอวะ
ลืมพิษกินปลาบ่
บ่ผิดดอกกินป่า
ฮะ เหลืองลังๆเนี่ยวันนี้
อืม
พยานมัน <laughs> อยากงับวันนี้นะ
โอ้อยากงับ
อย่างงับ
แปลว่ายังงับฮะ
ก็กูเมื่อยแต่บายเลย กูเปาะเลยเลย
เมื่อยในตอนใดก็เพิ่นว่า
แต่เมื่อวานนี้เราว่าเมื่อ
โอ้เมื่อยแต่เมื่อวานนี้
สนับสนุนน้องเมื่อย
อ้าวไม่ได้จังเมื่อยว่ะกลางคืนก็เมื่อย
สรังมันเคยละ
เมื่อย
เมื่อยค่ะ
เอาแล้วโรคกำเริบอีกแล้วน้องลอย
เดี๋ยว
โอ้ คืออ่อนนวด
คนหนักเนาะ
บ่เข้าไปได้บ่
โอ้
ปีเก่าชื่อรัวบัว
บ่
ไปครับไป
เข้ามาได้ไหม
ไปบ่จ้อย
ไปที่เขามา
ยัง
เอา ข่าวรถนี่
เข้าเจ้า
จะเตียนโทรศัพท์เอ
ก็บ่ลาวเหยียบยุบโล
อ apa nah apa siapa mah apa
เมื่อยแต่เมื่อวานนี่นะ
ไผซื้อมาให้แต่ชับงามแท้นะฮะ ของขวัญจากไผเด้บ่ลาวอีกบ่
เนี่ยนั่นจัง ให้ชื่อให้มัน
ลาว
แม่ลาวมาชื่อแต่ผู้เดียวมันบ่
อืม
แม่นเบาจอยชื่อให้มื้อนะมอบ
ว่าจอย
แหม น้อยใจเลยนะบ่จ้อยเนาะ
แม่น
โอ้ยบ่จ่อยแล้วบ่น้อยใจดอก
มันอยากซึมๆเด้มื้อนี้เด้
อืม
อ๋อ
เห็นบ่ อยากซึมๆเด้มื้อนี้เดี๋ยวสองคำ
อยากซึมๆแล้ว
โอ้
สองคำมื้อนี้นะ
เออ
มือ
อ๋อบ่
เออสองคำ
ตะวันปลายสำยุก
มืดดอก บ่มืดดอกเรื่องสิมืดนะแต่
เออ
กู
ส่วน
มันเป็น
เมื่อยเลย
ลายมือได้แล้วอ่ะนะ
มือนี่แหละ
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้บ่
มือนี่แหละ เพิ่นว่ามือนี่ เดี๋ยวเพิ่นยังว่าเมื่อยเพิ่นจมเมื่อย
เอ้อ
ดม
แพงแห้ง
น้องบุญเพ็ง แพงแม่ดู
อะไร
หอมแก้ม
ตอนนั้น
ใช้หอมแก้มแม่เป็นอยู่บ่
เพลงแม่ก็หอมแก้มแม่ล่ะว่ะ
แม่กับพ่อแพงผู้ใดก็กันน่ะ
อืมฝนใหม่
เออฝนตกละบาด
อะไรบ่ได้พ่อ
ฝนตกอยู่บ้านน้องลอย
เบิ่ง เบิ่งนำกันโลดว่ามันสิหัวในไส
ทำจะกินข้าวเนาะ3
อันนี้ก็ซ้ำในตรง
เดือน
เลย ยาโดยงับสงับมากินข้าวงับสงับบ่เมื่อยเขาก็อุกคือกันได้ หมดปัญญาผู้อะไรได้มันนั่นนะ ใส่ชโลมก็ใส่ช่องทง เอายังไง
ยาซักไปจะเข็มเลยเราจำได้อยู่บ่
สักแต่อันไปสักก็เข็มนึงเจ้าสักเข็มนึงตอนเขาอยู่
อยากนอนบ่
เข้มเท่าไหร่
อยากนอนบ่เรื่องใด
เบิ่งเพิ่นในไม่เมื่อยเลยนะ
เป็นยังไงน้องลอย
เมื่อยๆบ่มื้อนี้นะ
เมื่อย
อ่า อยากนอนนะ
เมื่อย
แบบนี้แหละมีสองคำแล้วแบบนี้แหละ
อาการ
เออ
อยากขึ้นแล้วเนาะ
แม่
มือออกใหม่สองคำเถอะ
อืม
แฮมแฮม
แฮมสองคำ
แฮม
สองครับ
แฮม
แฮม
โอ้
สองคำ
แฮมสองคำออกใหม่
ฝนพี่น้อง
ทุกออกใหม่สอง
สองคำ
โดย
คำทุกเดือนเนาะ
ฝนตกอยู่บ้านของน้องลอยนะพี่น้องเนาะ
ทุกเดือน
ทุกเดือนพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ หลังจากที่มาตะเบิงดินเบิงดอนเนี่ยก็พากันตักน้ำพี่น้องตักน้ำน้ำแล้วก็
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มือบ่แต่ตั้งแต่พูดมา
มื้อเลยเด้มื้อสองเทื่อเลย
เพิ่นก็จะเมีย
สองเถื่อแล้ว
โดย
เอาน้ำให้เมียอาบ เมียเพิ่นก็พี่ว่าประสบเมื่อยพี่น้อง
บางเทื่อมันสิเข้าสามเทื่อเพื่อชูจักเดือนหนึ่ง
อืม
ยังว่าบ่เป็น
นะคะ
เอาเบิ่งแต่เช้านี้ โหลละเล่โอ้แต่เมื่อวานนี่
อืม
แม่นแหละบ่
แม่นและ
เจ้าก็อย่าป้าให้เมียอยู่ผู้เดียว
ลูกนั่งอีนาง
หยุดหยุดหยุด
จ้าน่ะลูกนั่งเด้อนั่ง
หยุด
แล้วนาง
บุญเพ็ง
นั่งดี
เออ ลูกนั่ง
จังหน่อยเพิ่น
ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งมันจะงามเนาะ
แม่น
อันเห็นเราหัวเรายิ้มนั่นระวังโลด
เว้าด้วยเจ้าน่ะ
เอา
เอา
แล้วก็เคยตีผัวบ่บัดนี้หลังจากที่แล้วนะ
ว่า
จัดว่า
อันเห็นเราหัวเรายิ้มนั่นนี่ระวังโลด
เป็นอะไร
จะได้หึมโลด
อ่า
เราเคยสังเกตเบิ่ง
โอ้ต้องยิ้มต้องหัวก่อนบ่
แม่
อันนี้เราบ่ฮู้ว่าไปว่ายังเนาะ
งั้นเราอยู่เฉย เฉยสภาพเดิมนะ
อย่ายังขึ้นอีกนะอย่ายังขึ้น
อย่าเห็นนะลูก
นั่งลงดีๆลูก
นั่งดีดิ
นั่งดีๆนั่งดี
สามเพิ่นพี่น้องบ่เฮ็ดกิน บ่ได้กินเพิ่นในการโอ้ระวังหน่อยเด้ออย่ามันติดผ้านี่นะนี่
โดย
ลามไปผ้าเดี๋ยวโอ้อันตรายเด้อนี่ เพื่อนก็ยังบ่ทันเฮ็ดซ้ำนี่
แล้วน้องลอย
จักโมงเลย
บ่ายโมง
นี่พี่น้องของอยู่ของกินเพิ่น
เราไม่ใช่เข้า4 โมง
ส่วนเพิ่น
ขนาดนั้นวิทย์นี่แหละก็วิทย์
4 โมงพุ่นบ่
4 โมง
คันเกิน4 โมงมาแล้วบ่มีหยังเนาะ
โดย4 โมง 5 โมง 6 โมง 7 โมงหมดละ วิทย์ อันวิทย์มื้อนี้แล้วก็แล้ว อันตอนเช้านี่ประมาณว่า7 โมง 8 โมง 10 โมง 11 โมง
ผ่านมาเลยเด้
ผ่านเลย
ยังมื้อแรงบัดนี้4 โมง
ยามแลงบัดนี้
มันจะวิทย์แรงบัดนี้เนาะ
โดยครับ
วิทย์4 โมงไปแล้วก็คือว่าบ่เป็นเนาะบัดนี้
โอเค
อ่ะ วอนๆนะ
จะติดยาโทรศัพท์เลยนะเนี่ยนะระบิอะไร อย่าไปนอนหันนะ
พอเพลงแกแล้ว
กลางอยู่ในพุ่น แปลงเลย
เพลง
เพลงนะ
ว่าสิผัวไปตั้งหน้ามาให้ก็สิได้เห็นเมียล้างถ้วยบ่ได้เห็นสังเนาะ
เฮ็ดบ่ได้ซ้ำเพิ่นเมื่อย ที่ได้เอาใช้ล้างถ้วย
อาการบ่ค่อยดีแล้วน้องลอย
เอ้าวันนี้แล่นเข้าห้องบาดนี้
ลงมาน้องลอยลงมา ยิ้มหน่อยติ
ยิ้มสู้
มาแต่พุ่นเขาถามว่า แต่ว่าเมื่อยเมื่อยบ่ เมื่อย แล้วว่าแม่นหยังค่อยเว้าหยังค่อยบ่ได้เว้าหยัง แล้วค่อยว่าลงแล้วบัดนี้
เชื่อไปเที่ยวไปก็ลงก่อน
แล้วความมันเนาะ
ผมว่า
จิ
ผมเมื่อยเจ้าแต่
เมื่อยแห้งบ่ บ่เมื่อยแห้งบ่
ใช้กินทงตัวเก่าให้เบิดเบิดเลยทงนะ
อยากกินข้าวจี่ซะบ่
บอแล้วบ่อยากกิน
แน่
เออทงเก่าบ่นะ
ไผซะหรือว่าลูกอยากกินลูกให้แกะให้บ่
เพิ่
ให้บักเตงซ่า
นกินอิ่มแล้ว
บักแตง
เพิ่นอิ่ม
แซ่บ
แกเห็นตามบักเตง
เอาหมักแตงมาให้แม่ ไปนางบุญเพ็ง
นี่ก็อะไรกันสวย
ไปจ้างเลยเลยเริ่มเลยไปจ้างเลยเลย อันเห็นหัวเลยเลยนี่เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว เริ่มจำผัวบ่ได้แล้วบาดนี้
อะไร อะไรหัวเลยฮะ
เอา
ดูว่าก็
เริ่มแล้ว
มา เดี๋ยวจะไปลองเจอกู
อ๋อโตหมักแตงมาหมักใหญ่
ใหญ่แท้นี่
เอาแล้ว
แท้นี่ โอ
กินเบิด้บ่เด้
ย
ได้กินเบิร์ดนี่
หมักแตงจัมโบ้เลย
แกเทนะคะ
เจ๊
เนี่ย
หมดดับ
หมดละไปอ่ะ
มันคงจะ
อะไรใจลองดู
โอ้หมากใหญ่เรื่องแตงบานแล้ว
มีเองห้ามแตงแล้วบาด
อ้าวพวก
ไปเบิ่งนั่นจ้ะ เอาเองลูก
เก๋
อิหยังอะน่ะ
โอ้ยน้ำหวานก็ยังเก่าบ่
โอ้ น้ำหวานเตะถึกยัง
โอ้ยมันกินบ่ได้แล้วอะน่ะน้ำหวานน่ะแต่เฮิงหาใด
ไปเศร้านี่
แต่เช้านี่
แล้วว่าแต่ว่านนี่
เอาแตงก็บ่ได้บาด
โอ้ย
แต่ก็มีแต่ บอก คือเตะคือเตะคนจะตก
แม่นฝนสิตกแล้วมันฮ้อนมันเอาบัดนี้
มันเอาเนาะ
โอ้ผู้น้อยก็เอาใหญ่แท้น่ะ ตอนนี้พ่อกินแน่พ่อน้อยใจได้น่ะ
นั่นน่ะ
เอาไว้อยู่นี่ไกลๆ
อืม
เป็นหยัง
เพิ่นรู้จัก อาการเมียเพิ่น
เออ
รู้จักแล้วอยู่นำกันมา10 ปีแล้วเนาะ
โดย
ตั้งแต่เมียอายุ12ปัจจุบันนี้ก็22เลย รู้จักตับจักไตกันแล้วเนาะ
โดย
รู้จักเลิกแล้วเนาะพี่น้อง
นั่นล่ะ แล้วเรื่องของเรากันมาแต่ยังไม่เยอะหรอก
มั่นใจบ่บัดนี้ว่า22ปีน่ะเมียน่ะ
มันใจ
มั่นใจเนาะ
ลูกได้แค่จักปี จะบอก12 ปี
5 ปี มาละ
ผู้นี้เด้ผู้อยู่ในทักน่ะ
นี่ก็ 3 เดือน
อ๋อ
น้องร้อยลูกเจ้าจักปี
3 เดือน
3 เดือน คนใหญ่คือคนน้อย
บ่ น้อย
อ๋อเสือยังจำได้เยอะจ้ะ
แต่อีกอะไรได้ตีอะไรได้
เออเหรอ
ไม่ตั้งใจเด้อ ตั้งใจเอาตั้งมาเที่ยง
ตั้งใจเด้อ
ตั้งเที่ยง ก็จักว่ามันสิมื้อหรือมื้อนี้หรือบ่มื้อก็เจ้าก็บอกเฮานี่บอกว่าเฮาจักไม่ได้นะตนในตัวเฮา
แม่น แม่นบอกผัว
บ่สะดวก
เด้อ
ว่านั่นโลดอย่าอำ
อืม
ฉันเฮาบ่จักคือกันได้มีแต่แนมเบิ่งซื่อๆนะมื้อนั้นสิมื้อมื้อนี้สิมื้อ
แม่นบ่น้องลอย
อ๋อ
แม่นแล้ว
บอกผัวเด้อ
ฟังเบิ่งได้ในตนในตัวหั่นน่ะ
ปกติบ่
ปกติ
ในตัวในโตน่ะบ่ได้เป็นหยังบ่ปกติบ่
บ่ได้เป็นหยัง
บ่ได้ต่างแนวใดบ่
บ่
มันบ่ได้กัดบ่ได้นั่นว่าในตนในตัว
ได้สอง
ในหัวในห้างคืออันน่ะเขาว่ามันแตกคือมะนาวบ่ได้ยินบ่
บ่ฟังว่ะ
คันบ่ได้ยินก็อย่า มีแต่เมื่อยซื่อๆดินี่ เมื่อยอยากเข้าหรือเมื่อยเนี่ยได้จ้ะ
อยากเข้าเธอจะรู้ผู้ชายอันว่าคืออยากเข้า
เมื่อยแบบเมื่อยแห้งบ่หรือเมื่อยคอยเดี๋ยวนี้ จะพังเบิ่งคักๆว่าโอ้ข่อยเมื่อยซำนี้ ซำนี้ซำนี้ซำนี้ซำปกติซำนี้ ว่าเมื่อยแต่วานนี่แต่ค่อยย่างไปเรื่อยๆว่าเมื่อยบ่บอกไผสิรู้จักว่า
อืม เมื่อวานนี่คือว่าเที่ยวแต่ยากเนาะ
โดย
ไปหาอันพู้
มา ยิงอ้าวว่ะ มันดิว่ะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ว่าสิท่าเบิ่งอาการนั่นน้องลอยเพิ่น ก็คือ FC เพิ่นหลายผู้หลายคนก็คอมเมนต์มาเนาะ ถามมาหลายเรื่องอายุก็แม่น ກໍບາງຄົນກໍວ່າໃຫ້ເປີດເຜີຍຄວາມຈິງໃນອາຍຸນະ ບໍ່ຕ້ອງຕົວະ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດຄອນເທັນໃຫ້ຄົນເຂົ້າມາເບິ່ງດອກວ່າຊັ້ນ ແມ່ນອີ່ຫຼີບໍ່ອາຍຸ 12 ປີ ອ້າວ ກໍຖາມ ນ້ອງ
เอาผัว12 ปี
ຖາມນ້ອງລອຍວ່າ ນ້ອງລອຍກໍວ່າ 12 ปีเนาะ บัดนี้มาถามผัวเพิ่น ผัวเพิ่นจังว่า เมียนี่ตอนเอากันนี่อายุ 12 ปี
อืม
ไปเอากันนะแต่อยู่มานำกันนี่ 10 ปีเพิ่นว่า
ก็พอดีเป็น22 ปี
ก็เป็น 22 ก็สิประมาณนั้นเนาะ
อืม
แม่นบ่นางลอย
ไม่
แม่น ถามนางลอยอิหยังก็แม่นเบิดโลดนะนางลอย
จังชี่เนี่ยแม่นจังชี่ยกปูแล้วแถมคอยอีก
น้อย
เดี๋ยวกินนั่นบ่จังเมื่อยบ่ อย่ากินเด้อซันเด้อ
นอนกินเนาะ
กินหยัง
อันข้าวจี่หั่นเด้อ
อืม
บ่ต้องกินอีกเด้อข้าวจี่ยาแหละ แต่วาน
หรือว่าสิผิดกรรมอีกบ่
บ่แม่น บ่ต้องกินเด้อข้าวจี่กับนมยาแหละ
คือจีใส่นมบ่
แม่น
บ่ได้ใส่นม
ใส่นม บ่กินเด้อ
เมื่อวานนี่นี่
เมื่อวานนี้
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 อันนี้บ่ได้ใส่นม
ซื้อ เมื่อวาน ทำไงดีเจอไม่รู้จริง
ไม่
ตอนในรู้จริง ที่รู้ขึ้นต้องจากต้องจี
มันหนักต้นหนักโตหามันผิดบ่อันนี้มีที่มือชื่อๆ
น่าจะชิงกองซื้อจ้ะเห็นแต่ผิด
อันนี้ชื่อ
นี่นะดิ
มีแข่งปั้น
บ่
ปวด
ตะกี้
ปวด
แขน
จ้อยบ่ จ้อยแล้วบ่ได้กินหยังก็จ้อยแล้วอันนี้ก็กินหยังเบิ่งหน้าตานี่ ก็มันใหญ่แล้วนี่ มันผิดหยังย้อนเขาจี้เห็นบ่
ปวดแข้งซื่อๆแล้วว่า
บ่ เราว่า อันคันมันผิดนี่เราว่าตัวนี้หันตึงขึ้น
อ๋อ
อันนี้บ่ได้ตึงบ่
เราว่าเบิ่งเอานี่
ถึง
หรือให้เบิ่ง
เออ
ตึงแนวใดมันก็บ่ได้ตึง
เขาเบิ่งก็บ่ได้ตึงนะ มันธรรมดา หรือหนักว่าในแข้งในขานะ
จ้ะ
เอาพี่น้องเอ้ยกับประมาณนี้เนาะ
น้ำ
แม่น
ทางบ่แอนกะ สิพาพี่น้องที่อัปเดตโรงเรียนนะพี่น้องเนาะ จุ่มเบานี่พี่น้องเนาะ
ยับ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 
เอ้ยหมดขึ้นมาเลยเด้อนี่เด้อนี่หมดนี่
ยับยับ
ถามดูสอขีบ่แล้วบ่
ซอขีดน่ะเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
ป้า ซอขีดหมดว่าซั่น
เบิด
เออเบิด
เบิดแล้วมันก็แล่นขึ้นมาอาละวาดอีกแล้ว
แม่น
ติดติด
อ่ะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเราก็จะได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะ
จบคลิปซ้ำนี้ก่อนเนาะ เบิ่ง EP ต่อไปพี่น้องเลยจักเล็กจักน้อยเนาะ
ก็ คลิปใหม่
อ่ะตามนั่นแหละอ่ะสบายดีน้องลอย ลอยเอ้ย นางลอยอ่ะสบายดี
สบายดี
สบายดีไอ้เกิ่งนำเด้อ โดยอ่ะสบายดี เมีย